คนคนซ้อนเป็นไงบ้างอะ
ฮะ
คือคนซ้อนอ่ะ
ปวดตูด
ปวดทุก
บอกให้
เตรียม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 
มานี่สิ ไปไหน
น้ำ
อันนี้คือรอคนเดิมอยู่นะครับรออีกคนนึงเหมือนเดิม
ผมเอาไป
รอเหมือนเดิม อีพีสอง
เรียบร้อย
อี พี สองรอเหมือนเดิม
เรียบร้อยเลย
<laughs>
รอยาวๆไป
รอบนี้รอบนี้ทันไหม
ทันทัน
ทัน
รอ
มาดีกว่า
อะไร
เออ <laughs> วันนี้เราก็จะไปเราไปไหนกันก่อนครับ
ต้องไปสามน้อย
น้ำตกแก่สาวน้อยเฮ้
น้ำตกสามหลั่น
ตกสามลัน
สามหลั่นก่อนนะชั่วโมงกว่า เราจะยาวไปสระบุรีไปนู่น เขื่อนท้ายเขื่อน ท้ายเขื่อนแล้วน้ำตกเจ็ดสาวน้อยต่อ
ใช่
เราก็เล่นน้ำแต่ตอนนี้สายแล้ว
ได้นะ
มาสายเลยฮะ ข้าง น้ำสี่ห้า เปลี่ยนกองแตก ข้อข้อกองเหล็กเออ แล้วก็โหลดหน้าหน้ามา
A few moments later.
ว้าว เฮ้ยสมาชิกใหม่ เฮ้ยเข้าไป
ลองลองสัมภาษณ์มันหน่อยดิ
ขอพลาดเลยครับ
ว่าทำไมถึงมาสายตื่นสาย
เดี๋ยวรถชน ตอนแรกบอกจะไปขายของไง
เออ
ตอนแรกบอกจะขายของ
เออไม่ไปขายของ
เสียใจไง
ไปตื่นเช้ามาคืออะไรบอกไปด้วยเหรอ
โอ้โห ไม่ใช่เราลุกนาฬิกาปลุก ลุกขึ้นมาอาบน้ำใช่ไหม
เออ
อาบน้ำเสร็จไอเราก็เขาบอกว่าไม่ไป
เออ
เราก็ตื่นน้ำอาบน้ำเสร็จกำลังจะแต่งตัวอยู่ดีลุกขึ้นมาอาบน้ำแล้วก็ถามว่าเอ้าจะรีบจะไปไหนบอกไม่ไปทำงานหรือว่าจะรีบไปขายของตอนเช้าเหรอ
จะไป เออ
เฮ้ยจะไปด้วย
ไปด้วย
แล้วตัวเองเพิ่งอาบน้ำแล้วเป็นผู้หญิงอ่ะแต่งตัวนานอ่ะ
<laughs>
ไม่นานว่าอะไร อาบน้ำอาบน้ำอีกสิบนาที
แต่ไปเติมน้ำมันเต็มถังก็ยิงยางน้ำตกสามหลั่นก่อนนะครับ ไปกัน
จะอันนี้คือจะบอกอะไรให้นะคนนำอ่ะพี่เดียวอ่ะบอสเลยตลอด
เออไป อืม นี่อีกกี่นาทีถึงนะ
อีก
วันนี้ไอ้ชัยก็ไปนะเนี่ย
ไปไปไหน
อีก
ไอ้ชัยไปน่านนะเนี่ย
อีกกี่นะอีกนิดเดียวก็ถึงแล้วจ้ะ
เข้าป่าด้วยมันบอก
อีก
อุ้ย
มันเข้าป่าเลยบอก
สามนาทีเองอีกโลเดียว
สามนาทีข้างหน้าถึงแล้ว
มันนั่งคุยกับน้องมันเมื่อคืน
อืม
สุดยอดเลย
เดี๋ยวถ่ายรูปตรงนี้สวยป่าวะเมื่อกี้บิดมาเท่าไหร่มาสองคน
ร้อยเก้าเอ้ยไม่ใช่เก้าสิบกว่า
เอ้ย ร้อยเก้าสิบกว่าเลยเหรอ
ร้อยเก้าสิบก็บินแล้วอะ
สองคนร้อยเก้าสิบ
เก้าสิบกว่าเก้าสิบกว่า
เก้าสิบกว่า
ไม่มันไอไอนี่มันมันสี่วาล์วไงสอนสามคนก็วิ่งเก้าสิบอยู่ดี
แกล้งดันตูดพี่เบิร์ดเนี่ยดันให้บอกให้ไปไปก็ได้เพื่อน
โอ้โหจาน
ผีเสื้อน้อย
โอ้โห
โอ้ย
ใคร
อย่างงี้ขี้ดีกว่า
ใครตด ใครตด
เดียวอะดีดังขนาดนี้
ใครตดวะ
โอ้โห อีพีสอง
ตายเลย
อี พีสองนี่มันโหดจริงๆ
เสียงดัง แล้วยิ่งเงียบๆอยู่นะอุทยานยิ่งเงียบๆอยู่ด้วยโอ้โหหมามองเลยนะ หมาตามกลิ่นมาแล้วนะมีเพื่อนไปด้วย
นะ
โอเค เออ ทำไม่ไปด้วยนะ ไป
มารอต้อนรับ
เฮ้ย
บัตเตอร์ไฟ ฉันเลือกนาย เดี๋ยว
นี่
เอาไว้เอาไว้ เอ๊ะเจ๊ อันนี้เราก็ถึงอุทยาน เป็นที่เรียบร้อยนะครับ อุทยานแห่งชาติน้ำหลั่นเป้าหมายแรกจุดแรก
เอาสามหลัก
ขับเข้าไปก็เป็นน้ำตกอุทยานนะครับ มาสี่คันเหมือนเดิม giorno สองสกูปปี้หนึ่งคลิกร้อยหกสิบหนึ่งสี่วาล์ว สามคันสองวาล์วหนึ่งคัน
พร้อมเลยพร้อมเลย
พร้อมลุยไปต่อข้างหน้า เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันต่อ
มา
ไปฮะแล้วเราไปแต้ม
เราเราเราไปเก็บเรื่อยๆพี่
อ่า
ไปครับ
ระวัง
แกรู้อยู่หรือเปล่าแม่แม่เขาโทรตาม
แม่
เออนี่แหละเนี่ยเพื่อสิ่งนี้แหละ
เราจะแต้มไปมาเพื่อสิ่งนี้นะ
ได้เอาหัว
ทริปเดียวได้สองที่นะ
อืม
อันนี้ที่แรกตกสำลัน
อืม
ตามไปตามไป เออ ในชั้นกลางชั้นบน
ไม่เอากลัว
โอ้โหน้ำยังเย็นเลยว่ะ เห็นปะ ไอ้เรื่องตกไปนะมันหนาวไง
น้ำใสอยู่นะ
เออ
น้ำใสแต่ว่าข้างล่างมันมีแต่
เยี่ยมแบบยี่เลยอ่ะ
แต่ว่ามันไม่น่าลงเนาะ
ได้ มันมีแต่หญ้า
มิวกินอะไร
ผัดไทย
ผัดไทยเหรออันนี้เหรอ
ก๋วยเตี๋ยวมีนะร้านอ่ะ
ข้าวเยอะเลยผัดไทย
จานเนี่ย
ต้องโทรรายงานนะ
อือฮึ ไม่ได้รักแต่รัก
เขาเรียกว่าคุมประพฤติ
กินเสร็จแล้วไปไหนกันต่อวะเนี่ย ชบลอ
น้ำตกกับรอเลย
จปร
อ่า
โหวันนี้หลายแวะนะวันนี้สี่ที่นะ
เส้นนี้ใช่ไหมเส้นนี้ก็คือยิงตรงกับบอลใช่ไหม
อุ้ยเหลือเราเพิ่งสิบโมงจบรอก็สองชั่วโมงใช่ป่ะ
ใช่ปะ
มันเหมือนแบบบ่ายโมงแล้ว
น้ำตกสามด่านก็ประมาณสี่ชั่วโมง
ทำไมจอไปรอสองชั่วโมง
ฮะ
ใช่เหรอแป๊บเดียว
จอไปรอแค่ยี่สิบนาทีแล้วไป
ใกล้ๆไง
ไม่ใช่เราเต็มที่
เองมั้ง
เออ
ก็คือเข้าออกคือเข้าแล้วก็ออกแล้วก็เดินเนี่ยประมาณสองชั่วโมงอ่า
ชั่วโมงนึงอ่ะ
เออชั่วโมง
ชั่วโมงครึ่งก็ได้อ่ะ
นะครับเดี๋ยวเราไป น้ำตก
ตอนที่พี่ออกไป
น้ำตกเจ็ดสาวน้อยเลยนะครับจบลไม่ไปแล้ว เพราะว่าดูไม่ค่อยมีอะไรก็เลยเดี๋ยวไปน้ำตก เจ็ดสาวน้อยเลยแล้วก็เดี๋ยวเขาไป
ใช่พี่อย่ามาถอดตรงนี้ผมผมยังเห็นพี่ใส่อยู่เลยตอนที่เขาถอดหมวกอ่ะพี่ยังถอดไอ้โม่งอยู่เลย
เขื่อนที่เป็นเหมือนนิวซีแลนด์ที่มีแกะเยอะๆและกว้างๆอ่ะ ช่วงเย็นๆเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งว่า ร้อนแค่ไหนมันวิ่งดีนะมันนิ่มนะ น้ำมันกินไหมไม่รู้แล้วแต่อยู่ที่มือ
แล้วมันจะหายไปได้ไง
พร้อมหรือยังหาอะไรลิไอ้โม่ไม่เจอเหรอสรุป
ไอ้พวกหาไม่เจอ ไปไปลุยต่อ
พร้อมเดินทางได้เตรียมตัวออกเดินทางได้ นี่ก็ถึงแล้วนะ อุทยานแห่งชาติน้ำตกเจ็ดสาวน้อย อันนี้เราอยู่ ที่ไหนแล้วครับ
น้ำตกแปดสาวน้อย เอ้ยเจ็ดสาวน้อยครับตอนนี้
เจ็ดสาวน้อย <laughs>
เราก็กำลังจะมาจ่ายค่าเข้า ขับยาวๆ
กรุงเทพ คนคนซ้อนเป็นไงบ้างอะ
ฮะ
คือคนซ้อนอ่ะ
ปวดตูด
ปวดทุก
บอกให้
พักเท้าเมื่อยป่ะเห็นเขาบอกว่าคนซ้อนพักเท้าเมื่อยนะ
เมื่อย
มันเล็กไง
ก็เลยปล่อยขาบ่ปล่อยอะ
<laughs> คนซ้อนเมื่อยนิ่มอยู่นะมันก็นิ่มอยู่นะมันก็เด้งนะโอเคครับเดี๋ยวเราไปไปแต้มก่อนนะเดี๋ยวไปแต้มก่อนแล้วค่อยลงมาเล่นอะไรอ่ะ
อี พี สองมาแล้ว
อ๋อ โอเคไป
ฉันมาแล้ว อี พีสอง
ขอบคุณครับ
โอมเดี๋ยวไอ้นี่อย่าเพิ่งอย่าลืมอย่าลืมแจกกันนะ
แม็กได้ป่าวะ
เตรียมครับเตรียมลงเล่นน้ำกันแล้วเตรียมเตรียมทางนู้น เตรียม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 
มานี่สิ ไปไหน
แบด ตอนพี่เบิร์ดนี่พร้อมโดด
ฮะ
เอามุมนี้เลยนะ ตรงนี้ เวลาเที่ยงครึ่ง วันที่ยี่สิบเดือนสิบหกหก
One eternity later.
เข้าพี่เดียวไปเลยเหรอ
อืม ครับตอนนี้เราก็ เล่นน้ำตกกันเสร็จแล้วเรากำลังจะไป อะไรวะเขื่อนเขื่อนอะไรลืมชื่อที่เป็นลานกว้างๆมีแกะเดี๋ยวถ่ายให้ดูใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงถึงจากน้ำตกเจ็ดสาวน้อย
ไปทางไหน
อ่า จี พี เอส ไปถึงไหนอ่ะ
เนี่ย
พวกคุณเปล่า
มันคือ
นี่เลย
เช็คอินท้ายเขื่อนเขาบอกอ่ะ ป้ายบอกอ่ะ ต้องถามป้าเขาไหม
ไม่มันอยู่ตรงไหนวะ ครับไอ้ตรงที่มันเป็นลงไปได้ที่เป็นลานทุ่งหญ้าครับ
น้ำมันท่วมหมดแล้วพี่ตอนนี้มีแต่แก้มลิงอ่ะมันมีอยู่สองที่ที่มีแพะอยู่ตรง
รวมหมด
อ๋อ
นู้นก็มีแล้วก็ขี่ขี่ไปทางนู้นขี่ไปเรื่อยๆมันจะมีอีกที่หนึ่ง
ยาวเลยใช่ไหมครับ
ใช่พี่ขี่ไปเรื่อยๆจะมีอีกที่หนึ่งเป็นแบบนี้แหละเป็นแบบแก้มลิง
อ๋ออันนี้มันท่วมใช่ไหม
ไม่ไม่ท่วมพี่นะเที่ยวได้แต่มันมีสองที่แล้วแต่พี่จะไปไหนก็ได้
อ๋อ
เราขี่ไปดูข้างหน้าก่อนก็ได้พี่
ได้ได้
นู่นในข้างหน้า
ข้างหน้าก็มีพี่
ข้างหน้า
ข้างหน้าก็มีครับผม ลองขี่ไปดูก่อนก็ได้พี่
โอเคครับมีสองที่นะ
ได้
ตอนนี้ท่วมหมดแล้วลงไม่ได้
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับผม
เขาบอกมีสองที่ไปดูข้างหน้าก่อนก็ได้ เขาบอกว่าท่วมหมดแล้วนะ เดี๋ยวต้องไปดูข้างหน้าอีกที่หนึ่งมันมีสองที่ มันท่วมไปดูข้างหน้านู่น แบตจะหมด อันแกะ มันก็มีแค่ตรงนี้นะนะที่เหลือตรงนู้นอื่นมันท่วมแล้วที่วิวสวยๆเราก็ได้แค่ตรงนี้แหละ ให้ลานสวยๆน้ำท่วม น้ำท่วมหมด ก็ได้แค่ตรงนี้ ได้แค่ตรงนี้แหละ ตรงอื่นก็ท่วมหมดแล้วไง
ที่อื่นน่าจะท่วมหมดแล้วนะ
ใช่
ของพื้นที่เขาบอก
ใช่
เอ็น
มาผ่านทางนี้ได้ด้วยต้องเอาแค่อันนี้หลบ
อะไรนะครับ อย่าเพิ่งมา <laughs> ผมต้องไปทางโน้นไปใกล้ๆแล้วอย่าเพิ่งเลย พี่ช่วยหน่อยเด้เฮลเมพี่ มันมาเต็มเลย อย่าเพิ่งเด้ใจเย็น
แบ่งหน่อย
น้องแพะ
จบทริปสระบุรีกับอีกหนึ่ง อี พี สองนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวยิงกลับกรุงเทพยาวๆแล้วจะซัดยาวแล้วจะไม่ได้ถ่ายนะครับผมเราจะกลับกันแล้วพร้อม แต่ยังพร้อมเรื่องเดินทางกลับยังผมอยู่
สองพยาน
สองแต้มสามแล้วรวมเป็นสามแล้ว
สามไหนวะ
สามแล้วเห็นไหมแป๊บแป๊บเอง
ก็ที่เขาใหญ่อะ
เขาใหญ่ได้แต้มไหนอะ
ในรอบ
แต้มตั๋วไง
ต้องแต้มสมุดดี ต้องไปย้ำใหม่
นับนับนับ
เราต้องไปย้ำใหม่แล้วงั้นนะป่า
เขาใหญ่อะ กลัวจะกลับระเบิดเลย
กลับแล้วไม่ได้มาแล้วตายเลย
กลับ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 
โอ้
นี่ อันนี้กลัวผัวหายเหรอ กลัวผัวหายเหรอกอดซะ
ติ๊ก
นะ ใจเย็นใจเย็น โอ้ย เอา จบทริปนี้เลยแล้วกัน นะครับแล้วก็เดี๋ยว จะขับยาวๆและเติมน้ำมันแล้วก็ซัดยาวแล้วครับไม่ได้แวะไหนแล้วเป็นทริปที่ดีนะ สนุกดีขับยาวๆขับกรุงเทพอีกประมาณเกือบสองร้อยโลประมาณสามชั่วโมง วิ่งยาวๆได้นะพักนิดๆหน่อยๆเอง giorno ชิวๆครับรถมีหม้อน้ำ ซัดไปเลยยาวๆครับลากยาวมากันร้อยหนึ่งอยู่ตลอดทางอยู่แล้วจากกรุงเทพมา เนี่ยมาตรงเมื่อกี้จุดอะไรก็ไม่รู้ลืมชื่อแล้ว ครับโอเคครับแค่นี้แหละ กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบาย